มาแล้วมาแล้ว วันนี้เราก็จะมาทำมันฝรั่งบดกันนะคะ มันฝรั่งล็อตนี้เราซื้อมาไว้จนรากงอกเลยจ้ะเพื่อนๆ เสียดายมากเลยทิ้งไปบางหัวจ้ะทำไว้ทานทีหนึ่งก็ได้เยอะเลยจ้ะอาหารฝรั่งมันก็ทำง่ายดีนะทุกคนแล้วก็อิ่มท้องเหมือนกันให้พลังงานเยอะเหมือนกันจ้ะช่วงนี้เราก็ติดโควิดเนาะรายได้เราก็หายไปเลยจ้ะทุกคนเครียดอยู่เหมือนกันจ้ะอะไรที่ save ได้เราก็ save ไปก่อนจ้ะอย่างข้าวนอกบ้านเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยไปทานเหมือนแต่ก่อนแล้วจ้าก็พยายามปรับเปลี่ยนตามยุคเศรษฐกิจจ้ะเงินมันเฟ้อเนาะเดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่รู้แพงไปหมดเลยให้เราก็เป็นแม่บ้านสายประหยัดด้วยสิ อะไร save ได้เราก็ช่วยสามีเรา save จ้า อย่างทำมันฝรั่งบดครั้งนึงก็กินได้เกือบเดือนจ้า เพราะว่าสามีเราเอาไว้ทานกับพวกสเต็กนะคะในสูตรมันก็ง่ายมากเลยนะทุกคน ใส่แค่2-3อย่างแล้วก็เนยจ้ะ ไปดูในสูตรได้นะ แต่ละวันมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลยจากงานบ้านนะเราก็ชอบทำด้วยนะ เราอยู่ห้องรกๆไม่ได้เนาะก็ทำนั่นทำนี่ไป แล้วอย่างวันนี้เราก็ได้ทำมันฝรั่งบดนี่แหละจ้า เราจะใส่เนยลงไปด้วยนะคะเนี่ยตอนที่มันร้อนๆอย่างนี้แหละจ้ะ แล้วก็ตามด้วยซอสพวกนี้ หลังจากที่เราผสมทุกอย่างแล้วนะคะ เข้ากันแล้วก็เราก็ คนๆให้พอผสมทุกอย่างเสร็จแล้วก็มาทำการบรรจุจ้าห่อให้มันเรียบร้อยน่าทานเป็นชิ้นๆจ้ะแล้วก็เก็บแช่ในช่องฟรีซค่ะ อาหารในแต่ละวันของสามีเราก็จะกินสับเปลี่ยนกันไปนะคะ จะไม่กินแบบเดิมๆนะคะ แต่ส่วนมากจะเน้นไปทางบ้านเขามากกว่าจะเป็นอาหารฝรั่งเลยจ้า อาหารฝรั่งจ๋าเลย เพราะอาหารไทยจะทานไม่ได้ <laughs> บางคนที่ได้สามีต่างชาตินี่โชคดีมากนะที่เขาทานอาหารไทยเป็นอ่ะ มันง่ายสำหรับผู้หญิงไทยด้วยนะ